อ่า ละชิมด้านนี้นะพี่จะชิม
เนยนมช็อกขายดีครับรสเนยเป็นรสดั้งเดิม
สามสิบห้าบาทสามถุงหนึ่งร้อยค่ะ
ถ้าซื้อถุงละร้อยแถมสองถุงได้ไหม
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยไงแถม โอเคครับ
ได้ไหมได้นะโอเคงั้นเอา
ได้ได้ แม่ค้าไม่ทัน
แล้วค่อยเอาไหนอีก
อันนี้ชาไทยนะคะ นี่ชาไทยนมช็อก
เนี่ยรสที่ขายดีที่สุด
เค็มแถมผงชีส
เค็ม ชิมไหม
ไม่หวานก็ชาไทยกูก็ยิบมาเอานี่เหรอเค็ม
เป็นของชีส
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้ ใช่ครับเอาไว้ให้ชิมครับ ชิมได้หมดทุกรสเลยนะครับ เนี่ยรสเนี่ยรสดั้งเดิมรสดั้งเดิมขายดี รสเนยหวานครับ ใช่ขายดี มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
มาจาก อะไรนะอ้วนไฮเทค
เอ้ยใกล้ๆเนี่ย อืม ไฮเทคจุดยา
อยากลองชาเขียวมากกว่าดั้งเดิมมันคือแบบ
อ๋อ
ชาเขียว
ชาเขียวเหรอ อยากลองชาเขียวเอาห่อไหนครับ ได้
ฮะ ไม่มีอ่ะ เอาคนเดียว
ชิมได้หมดทุกรสเลยนะเก็บไว้ก่อนก็ได้ตังทอนครับ
โอ้ย เป็นนี่แหละ
เปิดเปิดชิมได้เลยข้างบนนี่ เปิดชิมได้นะคะ
รสเนยรสช็อกรสนมขายดีครับ ถ้าเกิดไม่ชอบหวานก็จะเป็นรสเค็มข้างล่าง
ถุงเท่าไหร่อย่างเงี้ย
สามสิบห้าบาทสามถุงร้อยครับ
น้ำถุงร้อย เค็ม อันนี้เค็มปะ
ครับรสเค็ม
เค็มหวานแล้วก็เนย
เค็ม เนยนมช็อก อันนั้นชาไทยชาเขียว
เอานี่แล้วก็นี่ถุงหนึ่งสามถุงเลย
ครับ
นี่สอง
ฮะ
สามถุงร้อยใช่ไหม เออสามถุงร้อยใช่ไหมเอาสามถุงนี่สองนี่หนึ่ง
ใช่ค่ะ อ๋อได้นี่นม
นม
อันนี้หวานเค็มเอาผงชีสเผ็ดไม่เผ็ดคะ เค็มไหม
เอาเค็มอย่างเดียวดีกว่าไม่เอาชีส
เอาชีสเผ็ดไปให้แล้วกันเผื่ออยากใส่
ธูปเทียนเข้าไปนะครับจัดกันไปเป็นชุดๆนะครับ แล้วได้แล้วนะครับเดินเข้าไปจุดธูปจุดเทียนบอกหลวงพ่อนะครับว่าวันนี้ลูกเดินทางมาถึงแล้ว
สแกน เก่งเนาะบริษัท
มาสักการะท่านแล้วในวันนี้นะครับ
มัน สดสด
นะครับเชิญเลยนะครับทำบุญกันตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ อากาศเย็นนะครับใจเย็นๆนะครับเดิน
รสผสมนี่
จากถวายสังฆทานนะครับ
ช็อกกับหวานผสมกันนี่
ที่ ก็
ชาไทยกับนมค่ะ ชิมได้นะเปิดชิมได้
เชิญนะครับตั้งนะโมสามครั้งหลวงพ่อในตรงนี้นะครับ
เนี่ยเปิดชิมได้เลยชาไทยอันนี้ชาไทยจามบดวนนะขายดี
เดินเข้าไปเลยนะครับเดินงามๆหล่อๆสวยๆเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องเข้าแถวไม่ต้องเข้าคิวยังไม่ต้องถวายไป
เอา เอาหวานอย่างเดียวก็ได้ค่ะไม่ใช่
ใช่เอาหวานเนยห่อหนึ่งนะ
จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวท่านก่อนนะครับ
มันไม่หวานกับเค็มหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ลอง
เค็มมันเค็มไปป่ะพี่
มันจะเค็มไม่มากค่ะเพราะมันจะมีผงชีสให้ไปใส่ด้วย
อ๋องั้นหนูเอาได้ป่ะ
ใช่
นะครับเชิญเลยนะครับ
เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนได้ป่ะ
สำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับเชิญด้านนี้นะครับเป็นกองอำนวยการต่างๆนะครับในที่จุดจุดนี้มาเริ่มต้นกันตรงนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ จะมีเค็มแถมผงชีส จะเป็นไอ้เค็ม ก็จะมีผงเผ็ดหรือไม่เผ็ดเนี่ยเอาไปใส่เอา
โอเคมันไม่
การเช่าบูชาชุดสักการะหลวงพ่อแขนลายจาก
มันไม่เค็มมาก
เอาชีสเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ทองนะครับอันดับแรกนะครับเราต้อง
เอายังไงก็ได้ค่ะ
เอาเผ็ดก็ได้นะไม่เผ็ดไม่มากนี่
ไปกราบสักการะท่านก่อนนะครับ มาบอกท่านนะครับ ว่าลูกวัน
อ่าจะกินเค็มหรือจะกินชีสก็ได้
วันนี้เดินทางมาแล้วนะครับ
ค่ะเอาเริ่มเลย
วันนี้มาสักการะหลวงพ่อแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นะครับเช่าชุดบูชาไปนะครับดอกไม้ธูปเทียนก็ตามนะครับจัดกันไปเป็นชุดๆเลยนะครับ คนละชุดคนละชุดนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาท่านนะครับ เมื่อได้ชุดสักการะแล้วเดินเข้าไปหน้าวิหารท่านเลยนะครับ